ครับ
สวัสดีครับ
ก็เอ่อแอลกอฮอล์หน่อยเนาะ test ดูก่อน
ใช่ผมเหรอ
ครับ
แจ้งเหตุผมก่อน
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ test มายัง
แจ้งเหตุผมก่อนข้างหน้าเขาไม่เรียกแต่พี่มาเรียกผมคืออะไร
ฮะ
ข้างหน้าเขาไม่ได้เรียกผมแต่พี่มาเรียกผมคืออะไร
เขาวิทยุมาเมื่อกี้บอกว่าให้ให้เรียกคันนี้ให้หน่อย
เหรอ
อ่า
ไปไปเรียกไอ้คนบอกมาว่าผมมีเหตุอะไร
เหตุอะไรเขาเขาตั้งด่านตั้งด่านเอาดีๆก่อน
ไปไปเรียกไปเรียก ไปเรียกไอ้คนบอกว่าให้มาเป่าผมเนี่ยไปเรียกไปเรียกมาว่า
เขา test ดูก่อนผมขออนุญาตขออนุญาต
ไม่ไม่ผมไม่ให้เทสผมไม่ให้เทส
test ได้ไหม ทำไมครับทำไมไม่ให้ test
ต้องไปแจ้งว่าผมมีเหตุอันสงสัยอะไรที่จะมาเป่าผม
สุ่ม test ดูก่อน
ผมไม่ให้สุ่ม ผมไม่ให้สุ่มจะทำอะไรผมไหม พี่โดนอะไร
อย่าไปยุ่งกับเขาครับอย่าไปยุ่งกับเขา
เป่าเป่าผ่านไหม ไม่ผ่านเหรอ
เขาบอกแค่ไหน บอกคิดนะ
ไหนไหนในกล้องพี่เปิดกล้องไหมนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวุ่นวายครับ
body camera ไม่เปิด
อย่าเพิ่งวุ่นวาย
body camera ไม่มีมามาบอกอย่าเพิ่งไวเปิดไหมเปิดไหม
นี่ไงครับ นี่ไงครับ body camera อะไรเหรอ
ซี ซี ที วี มีไหม
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวุ่นวายด่านนะครับ
ซี ซีทีวี มีไหม
อย่าเพิ่งวุ่นวายด่านเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต เชิญตัว
body camera ไม่เปิดอย่ามาดันผม อย่ามาดันผม
อย่าเข้ามาพื้นที่การทำงานครับ
เอาเมื่อกี้เชิญมาทำไม
ขอเชิญมาเป่าแล้วคุณยังไม่เป่าเลยเนี่ย
ผมบอกให้ไปเรียกไอ้คนที่บอกผมเข้ามา
เป่าได้ไหม เขาทำงานอยู่
เอา
เขาทำงานอยู่ให้ไปเรียกทำไม
ไปเรียกมาว่ามีเหตุสงสัยอะไรผม
แล้วคุณเป็นใครถึงให้ไปเรียกเขา
มีอะไรพี่
ผมแจ้งแซ่เหรอ
ทำไมต้องให้เรียกเขา
อ้าว
เอา ก็จะเป่าผมก็ไปเรียกมาดิว่ามีเหตุอะไรผมมีเหตุอะไร ไปเรียกมา ไปถามเขาด้วยว่าผมมีเหตุอันควรสงสัยอะไรที่จะเป่าผม
อันคนสงสัยว่า อาจจะเมา
อาจจะเมา
ครับ
นั่นแหละอาจจะเมานั่นแหละมีพฤติกรรมยังไงถึงอาจจะเมา
เอาขับสายก็ได้เอาครับขับสายนิดนึงอ่า
ขับใส่ อันนี้มั่วใช่ไหม
เอาผมดูลักษณะการขับสายครับ
คุณเห็นได้ไงคุณอยู่นี่คุณตรวจอยู่นี่คุณนู่นคนข้างหน้าเขาเห็นคุณจะมามาคุณจะมาเดาได้ไงว่าผมมั่ว
ผมไม่รู้ผมเห็นคุณขี่สลอมคุณเรียกเข้าแค่นั้นแหละ
อ่าใช่ครับ
พี่ครับอ่าข้างหน้า
เออมีอิสระใช่ครับ
ก็ในเมื่อในเมื่อผมขี่เข้าด่านผมต้องชะลอถูกต้องไหม
ถูกครับพี่
เออ
อ่า
ใช่ครับเอาโอเค
เออ นะ
ผมขี่เข้าด่านผมต้องชะลอถูกต้องไหม
ครับ
ใช่
โอเค
จะให้ผมขี่พุ่งชนด่านเลยไหม
พี่ทำถูกต้องแล้ว
โอเคพี่
พี่ตามถูกต้องแล้ว
คือ
โอเค
อ่าก็ได้ไงในเมื่อผมชะลอเข้าด่านทำไมทำไมถึงถึงเป็นเหตุอันควรสงสัยผมถามหน่อย
คือ
มันก็ต้องสงสัยแหละคนไม่รู้กระจก
ข้างหน้ามันเป็น
สงสัยทุกคนไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมจะไม่ได้อะ
มันไม่ได้ครับพี่มันก็ต้อง
ไม่
มันสงสัยทุกคนไม่ได้ครับ
ช่วงนี้มันช่วงนี้เป่าแอลกอฮอล์
แล้วคุณจะดูยังไงว่าเขา
ผมเข้าใจพี่
นะพี่ มันเป็นด่านแอลกอฮอล์พี่พี่เข้าใจผมนะใช่ครับผม
ผมเข้าใจครับสารวัตรผมเข้าใจ มันเป็นด่านเป่าแอลกอฮอล์แต่สารวัตรไอ้คนข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้บอกให้ผมหยุดแต่ผมขี่ชะลอมากลายเป็นว่าบัวมาบอกให้เขาไปเป่า
ใช่ครับผม ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ไปเป่าแล้วผมก็จะเดินมาบอกน้องใช่ไหมผมจะเดินมาผมบอกว่า ไม่เป่าก็ไม่เป็นไรก็คือเปิดรถกระจกแล้วผมจะเดินมาบอกใช่ไหม
ใครใครจะเดินมาบอก
เออ ผมนี่แหละกำลังจะเดินมานี่ผมเลยบอกน้องไปนู่นเห็นพี่ชะลออยู่
อ่านี่เดินไปเคาะกระจกผมนู่น
ผมเห็นพี่ชะลอผมไม่ได้เคาะ
นี่เดินไปเคาะกระจกไปจะมาเรียกให้ผมมาเป่าเนี่ย
เออเพราะพี่เปิดกระจกอยู่นะพี่นะโอเค
ผมเนี่ยบริสุทธิ์ใจผมเปิดกระจกชะลอด้วย
ไม่เป็นไรโอเคครับ
ก็ดีแล้ว
ถ้าผมเมาผมขี่หนีไปแล้ว
ใช่แล้วพี่
ถ้าผมเคาะกระจกผมยังไม่ผิด
เออพี่ทำถูกแล้ว
แต่ประเด็นคือประเด็นคือการที่มาเรียกตรวจเขาเนี่ย
อะไร
body camera ไม่เปิดเนี่ยท่านสารวัตรจะลงโทษยังไง
ไหนครับ
อะไรครับ
เนี่ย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 ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่เนี่ย body camera ไม่เปิดเนี่ย
ไอ้ข้างไหนไม่เปิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดไหม เนี่ยยืนเป่าเขาอยู่เมื่อกี้เนี่ย body camera ไม่เปิดเนี่ยสารวัตรจะลงโทษยังไง
ผมเป็นคนเป่านี่ผมเปิดเนี่ย
นี่คนนี้
เขายืนเป่าผมถ่ายอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขายืนเป่าอยู่เมื่อกี้นี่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 
ใครยืนเป่า พี่พี่พี่เปิดย้อนหลังดูไม่ใช่คนนี้นี่
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ชี้มาชี้มา
นี่นี่
นี่คนนี้
คนที่เป่าอยู่
เมื่อกี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่ไหม
พี่มานี่
ใช่ไหม
พาเข้ามาผมไม่ใช่คนเป่า
ผมถามหน่อย body camera ถ้าเปิดไฟมันต้องกระพริบไหม
อันนี้มันแบตหมด
แบตหมดไม่ได้อ่ะผมจะร้องเรียนคุณนะ อ่านี่นะครับผมจะร้องเรียนตำรวจนายท่านนี้
เขาเป่าหรือยังเขาเป่าหรือยังเขาเป่าหรือยัง
ผมยังไม่ได้เป่าเลย
ตำรวจทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจจะต้องมี body camera ทุกนายและจะต้องเปิดตลอดเวลา
เป่าแอลกอฮอล์เขายังเนี่ย
โอเค
ถูกต้องไหม
เออ
เพราะฉะนั้นผมจะร้องเรียนคนนี้นะอ่าดูรูปไว้ผมจะทำหนังสือร้องเรียนไป เป็นของอันนี้ของอะไรนะ
เอาพี่น้อย
บางพีน้อยโอเค หัวหน้าผู้คุมด่านเดี๋ยวผมจะร้องเรียนหัวหน้าผู้คุมด่านด้วย
คนด่านครับยังไม่ให้ยังไม่ให้ความร่วมมือ
ผมจะร้องเรียนหัวหน้าผู้คุมด่านด้วยลูกน้องอุปกรณ์ไม่พบท่านสารวัตรท่านก็ไม่มี body cam นะ ท่านไม่มี body cam นะสารวัตร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปไปเชิญไปโรงพักไปไป
เชิญเชิญผม
เออไปไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำหนังสือไปที่เจเลให้สารวัตร
ไปไปไปคุยกันที่โรงพักไป
ไม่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 ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมทำหนังสือไปที่เจเลให้สารวัตรไม่ต้องห่วงครับ อ่าสวัสดีทุกท่าน เป็นของ บางพีน้อย ป้ายชื่อผู้คุมด่านไม่มี นี่นะ ป้ายชื่อผู้คุมด่านไม่ใส่ ไม่มีผู้ควบคุมด่าน กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี body cam ไม่เปิด กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี หัวหน้าผู้คุมด่านไม่มีชื่อ body camera เวลานี้ไม่เปิด อันนี้เปิดอยู่โอเค หัวหน้าผู้คุมด่านไม่ไม่มีชื่อ
อันนี้พอยังโอ้พอเกตพอใจหรือยังวันนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องทำงานอยู่
พอใจ ไม่ไม่ทำทำไปเลยผมผมไม่ได้ไปห้ามเขา
ไม่เดี๋ยววันนี้ก็คุณมาถ่ายอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะมองว่าด่านมันมีความผิดอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
เอาอันนี้อันเนี้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนอื่นคุณมองคนอื่น
มันมีความผิดอยู่แล้ว
มีความผิด
ป้ายผู้ควบคุมด่านไม่มีชื่อ
อย่าพึ่งมาอันนี้เรื่องคนนี้คุณไปจัดการต่อก็ได้แต่เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่มามา
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย
มามามาเร็วมาเร็ว
ทำไปเลยทำไปเลย
มันไม่มีคนเข้าด่านแล้วเข้าใจไหม
ผู้หัวหน้าผู้คุมด่านคือใครนะอันอันนี้อันนี้เอาเปิดอยู่
ไป อย่าพึ่งมา กดเหลี่ยมมันมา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 
คนคนนี้ body camera ไม่เปิด
กวนเจ้าหน้าที่มาครับ
อันนี้ body camera ไม่เปิดนะครับ
อย่ามาขัดขวางการทำงานนะ
ถ้า
ไม่ไม่ไม่พี่ทำไปเลยทำไปเลยผมผมไม่ได้ห้ามใคร
ถ้าไม่มีส่วนอะไรขออนุญาตเชิญตัวออกจากด่านเลยครับเพราะเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปร้องเรียนทีเดียว
พอ แก่ใจหรือยังพอหรือยัง
ไม่ไม่พี่ทำงานไปเลยผมผมไม่ได้คุยกับพวกพี่นะพี่ทำงานไปเลยผมไม่ได้ห้ามพวกพี่นะ
คุณสงสัยว่าทำไมด่านไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องหรือยังไง
ไม่ผมเข้ามาผมเขาไม่เห็นป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านอยู่แล้ว
คนอื่นเขาจะมอง นี่คุณถ่ายทอดดูอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะมองว่าด่าน
เขาอยู่อยู่แล้ว
มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วไม่มี
มันไม่ถูกต้องยังไง
ซี ซี ที วี ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน
อันนี้เป็นจุดสกัดครับ
จุดสกัด
ครับผม
มันต้องมีเหตุเกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นมันมีการแผงด่านให้ตั้งอยู่แล้วครับช่วงเทศกาล
จุดสกัดมันไม่มีแผน
คุณรู้ไหมเทศกาลเขามีแผนไหม
ไอ้เทศกาลมันคือช่วงเทศกาลเขามีแผนอันนั้นมันคือจุดตรวจ
มี ครับ
มันคือจุดตรวจแล้วคุณมาบอกจุดสกัดได้ยังไง
จุดตรวจจุดสกัด
จุดสกัดมันต้องมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว
จุดตรวจจุดสกัด
มันรวมกันไม่ได้จุดตรวจผู้บังคับการเป็นคนอนุมัติจุดสกัดผู้บังคับเป็นคนเป็นคนอนุมัติมันรวมกันไม่ได้
ผมมีหนังสืออยู่ผมมีหนังสืออยู่ผมมีหนังสืออยู่
ไปเอาหนังสือมาผมมีหนังสือในรถเอาไหม
คุณเอาหนังสือมาเดี๋ยวผมเอาหนังสือ
มามามาเอาหนังสือในรถมา ผมอยากรู้เหมือนกันแหละ
เอาหนังสือต้องเอาหนังสือทำทำเรื่องขอมานะให้ดูนะครับผมไม่ได้
ไม่
สี่สิบห้านะครับ
ไม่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 ถ้าคุณคุณเป็นคนบอกว่าคุณมีหนังสือใช่ไหม
เอกสารราชการผมไม่ได้ใช้สี่สิบห้าครับ
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอ่อมันไม่ใช่เอกสารความลับ ตามพรบข้อมูลข่าวสารมันไม่ใช่ความลับ
ไม่มีไม่มีขอข้อมูลราชการได้นะ
คุณไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผมเข้าใจไหม
ไม่เขา
คุณไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผมคุณจะไม่ได้
เขาบอกว่าเขามีเอกสาร
เข้าใจไหมคุณเข้าใจไหม
มี คุณมาขอสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง
ครับ
คุณไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผม
ผมแล้วผมแล้วผมว่าอะไรอ่ะ
ไปไปคุณเชิญ
ขอเชิญตัวคุณออกจากด่านแล้วแจ็คไปไม่รู้
ไปขอเชิญตัวครับขอเชิญตัวครับ
คุณมานั่งผมไป
เรื่องเลย
ท่านท่าน
เอาผม
ท่านสารวัตรอะไรนะครับ
เออใช่เอาเถอะผมเชิญ
คนก็ทำงาน
ท่านสารวัตรอะไรนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
แจ็คดิ ก็รู้หน่อยคนก็ทำงานเลย
เอ่อผมแนะนำผมแนะนำว่าให้ท่านเอาหัวหน้าชื่อผู้ควบคุมด่านไปใส่ป้าย
เออ
อ่าโอเคโอเค
ก็ทำงาน
นะ
อ่าโอเค
อยู่
ตอนแล้ว
เขาทำงานอยู่ขอเชิญตัวพี่นะ
แล้วตอนตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าผู้คุมด่าน
ดูนี่แหละครับเขา
นี่ไง
ไม่ไม่ผมผมขอชื่อ
ยืนอยู่นี่แหละ ชื่อก็ไปดูเอา
เอาไปดูที่ไหนมันไม่ในป้ายมันไม่มี
เอาเขายืนอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีเหตุอะไรก็กลับบ้านได้แล้วไป
คนไหนคนไหนคนไหนหัวหน้าผู้คุมด่าน
พี่มีเหตุอะไรพี่มีเหตุอะไร
ก็ทำงาน
ผมสงสัยว่าป้ายผู้ควบคุมด่านมันไม่มีชื่อ ในระเบียบมันต้องมีไหมผมถามหน่อย
แล้วแล้วพี่ต้องการอะไรตอนนี้พี่ต้องการอะไร
เอาไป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 เร็วเร็ว
ผมต้องการชื่อหัวหน้าผู้คุมด่าน
เขาอยู่อยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่
เขาชื่ออะไร
งานแล้วเนี่ย
เขาจะไปทำงานพี่ต้องการอะไรเด็ก
ผมต้องการชื่อหัวหน้าผู้ควบคุมด่าน
เอาพี่ก็ไปดูเอาดิ
แจ็คคุณมาตรวจสอบไหมมีมีหนังสือมาตรวจสอบ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน
เอาต้องซีมาตรวจสอบนะ
ไหม
ไม
มีหนังสือมาต่รวจสอบไหม
ระเบียบในการตั้งจุดตรวจป้ายชื่อผู้คุมด่านหัวหน้าผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ป้าย
ครับ
และผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ด่าน
เขาก็อยู่อยู่แล้ว
ก็นั่นแหละเขาคือใครมันไม่มีชื่อในด่านมัน
ไป เจ้าหน้าที่ไปทำงานแล้ว
พี่
ท่านสำเริงเหรอ
ผมก็ ผมก็ทำงานเข้าใจไหมพี่
สารวัตรสารวัตรสำเริง
งานเข้าใจไหม อ่าใช่
กวนคนทำงานมา
ครับ
ผมก็ทำงาน
บอ
สารวัตรสารวัตรสำเริงคือหัวหน้าผู้คุมด่านใช่ไหมครับ
พี่ ใช่ครับผม
โอเคโอเคได้ครับ
เวลาคุณทำงานแล้ว
นะพี่
ได้ครับ
คุณกวนอย่างนี้คุณชอบไหม
ผมผมทำงานนะพี่ช่วงเจ็ดวันอันตรายพี่ก็รู้อยู่เข้าใจไหม
อ่า
ไปไปเลย
ผมรู้
ใช่ไงสิบวันอันตรายสิบวัน
ก็กวนมั่งก็ทำงานอยู่
ไม่ไม่ไม่ผมสารวัตรทำงี้
ใช่ครับผม
ผมที่ผมมาเนี่ย
ใช่พี่ยัง
แดงครับ
เพราะผมขี่เข้ามาด่านมันไม่มีชื่อหัวหน้าผู้คุมด่าน
มาด่าน มันเป็นกระดาษมันหลุดไปแล้วพี่
มันไม่มี ผมไปถ่ายมันไม่มีกระดาษด้วยซ้ำไป
พี่
เออไม่มีก็ไม่มีกลับมาแล้วไปก็ทำงานโอ้
ผมก็ทำงานพี่ผมทำงานเข้าใจไหมพี่เข้าใจไหม
โอ้
เป็นของสภ.บางพลีน้อยแล้วก็บริเวณที่ตรวจเนี่ยมันไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ
จะเอากล้อง
กล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ เมื่อกี้เนี่ยตำรวจที่ยืนตรวจอยู่สองนายไม่มี body เอ่อ body camera ไม่เปิดนะครับ
กลับได้แล้วไปคนทำงาน
ไปไปคุณไปทำงานพี่เข้าใจไหม
ไม่ไม่พี่ทำงานไปเลยพี่ทำงานไปเลย
มันกวนทำงานครับผมทำงานไม่ได้
ไม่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 นู่นที่ทำงานอยู่นู่น
ผมทำงานไม่ได้เอา
ไปไปไป
ที่ทำงานอยู่นู่น
คุณออกจากพื้นที่ไปเลยเห็นไหมล่ะไป
อันนี้เป็นเป็นของสภ.บางพีบางพีน้อย
เดี๋ยวมานะ เอ้ยคุณอย่าล้างเข้ามานะ
ไป ผมทำงานเจ็ดสิบวันอันตรายพี่เขาดูเข้าใจไหม
ศูนย์หกเจ็ดหกสอง
แอลกอฮอล์เข้าใจไหม
ผมเข้าใจผมเข้าใจพี่
อุบัติเหตุพี่ไปเข้าใจไป
นู่นนู่นพี่ปฏิบัติหน้าที่ไปเลย
ไปผมเชิญผมเชิญเชิญคุณ
ไม่มีการตรวจเยี่ยวนะ
อ่าไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้พูดนะ
ไปผมเชิญคุณ
เออ
ผมไม่ได้พูดนะ
โอเค
เชิญคุณ
โอเคนะ
เออ
นะเข้าใจ
ผมผมไม่ได้พูดสักคำว่าตรวจเยี่ยวไหม
ผมเชิญคุณออกจาก
ไม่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 ต้องเชิญไม่ต้องเชิญ
ครับใช่ไป
ไม่ต้องเชิญเพราะบริเวณเนี้ยมันมันมันเลยด่านคุณมาแล้วด่านคุณอยู่นู่น
คุณจะมาป่วนด่านผมดิ
ไม่คุณไปทำงานเลย
คุณเห็นอะไรเอาตอนนี้ตอนตอนนี้คุณจอดรถคุณเห็นอะไรไหม
ผมก็เชิญ
ไม่ไม่ถ้ามันถ้ามันมีความผิดถ้ามันมีความผิดจับเลย
เข้าไปได้แล้วครับ
ไปไปไป
เนี่ยถ้ารถคันนี้มีความผิดจับเลย
ผมก็ทำงานนะพี่ผมก็ทำงาน
อ่ะ
โอเคนะ
สิบวันอะไรพี่ไปไป
เอ้า มีความผิดแล้วมาหาตรวจสอบคนอื่นทำไมวะ
ไปไป
เอาตรวจสอบที่ไหนผมมาท้วงติงในสิ่งที่ท่านปฏิบัติไม่
ไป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 
รู้รู้
ถูกต้อง
โอเคโอเค
พี่ รู้ไป
โอเคไหม
ผมผมผมขอเชิญตัวพี่กลับนะ
ไหนหนังสือ
ไม่ไม่พี่พี่ไม่ต้องเชิญพี่ไปทำงานเลย
เออ
ไปไป
พี่ไปทำงานของพี่เลย
ไปไปพี่
ขัดขวางผมเลย
มันจะเกิดอุบัติเหตุครับ
ที่ทำงานอยู่นู่นอันนี้ผมจอดรถเลยด่านมาแล้ว
ไปไป
ท่านอย่าบอกว่ากัดขวาง
ขอ ขอเชิญตัวพี่ขึ้นรถเลย
มันไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องเชิญไม่ต้องเชิญ
มันไม่ใช่ที่จอดรถเข้าใจไหมมันไม่ใช่ที่จอดรถ
ไป
เหรอ
ครับ
ไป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 
มันมีป้ายห้ามตรงไหน
มีครับห้ามจอดตลอดแนว
ไหลทางครับไหลทางครับ
ตรงไหน
บางหน้าต่างเนี่ยห้ามจอดตลอดแนวคุณจอดเพื่ออะไรเดี๋ยวคุณจอดเพื่ออะไรก่อนคุณจอดรถเพื่ออะไร
ตรงไหน จอดเพื่อมาท้วงติงในสิ่งที่คุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบ
เสร็จที่ยังเสร็จสิ้นภารกิจหรือยัง
เสร็จหรือยังคุณต้องการหรือยัง
ผมเชิญคุณไป
เสร็จสิ้นภารกิจยัง
ไม่ไม่ต้องเชิญไม่ต้อง
ไป
กี่ไปคุณ
เชิญ
ไปไป
ก็เจอป้ายห้าม
ไปไปไป
ผมเป็นบัตรหน้าที่พี่
จอดนะ
ไม่เป็นไรครับ
ผมคุณอย่ามาขัดขวางนี้ผมเป็นบัตรหน้าที่
ผมไม่ได้ขัดขวางนี่
มามั่วอะไรด่านผมเข้าใจไหม
เนี่ยเจ้าหน้าที่มาทำงานเนี่ย
ด่านอยู่นู่นเชิญ
ด่านผมเข้าใจไหมผม
เชิญปฏิบัติเลยครับ
ผมทำงานสิบวันอันตรายก็รู้อยู่
ไม่ไม่ท่านท่านเชิญปฏิบัติเลย
รู้อยู่พี่มาไปแต่คุณทำงานนะ
เอาอะไรเนี่ยเจ๊
อ่ะผมให้ดูนี่นะ
ไปไป
เนี่ยผมให้ดู
ไป
ด่านอยู่นู่น
ไปคุณอย่ามา
ด่านอยู่นู่นผมจอดรถเลยด่านมาแล้วเห็นไหม ผมจอดรถชิดไหลทางแล้วก็เลยด่านมาแล้วนะ
ใช่
นะท่านเชิญไปปฏิบัติหน้าที่เลยครับเชิญเลยครับ
เชิญคุณออกรถครับคุณจอดรถไม่ได้
จอดไม่ได้ก็ออกใบสั่งสิครับยากตรงไหนล่ะ
ผมไม่ออกผมเชิญคุณออก
ไม่ผมไม่ไป ผมจะยืนดูวิธีการปฏิบัติของสภ.บาง
ผมทำงานอยู่นะเพื่อออกใบสั่งเพื่อคุณคุณเพื่ออะไรเชิญคุณออกไปแค่นั้นเลย
คุณไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ต้องมายุ่งกับผม
อันนี้ผมก็ปฏิบัติที่อยู่ขอเชิญคุณออกจากด่าน
เอาไปดิไปเลยครับไปเลย
ถึงเวลาสี่ด่านแล้วนะ
ไปไปไปปฏิบัติหน้าที่เลยนู่นด่านอยู่นู่นเห็นไหม
แล้วไหนรถถึงผมจะดู
รถผมไม่ได้จอดไว้ในด่านนะครับดูนะครับผมไม่ได้จอดในไว้ในด่านนะครับ นะครับด่านอยู่นู่นแต่ตำรวจเดินมาหาผม
อ้าวผมเดินไม่ได้เหรอผมบอกคุณว่าจอดไม่ได้เนี่ยผมเดินมาผิดเหรอ
ได้ ไม่จอดจอดไม่ได้ก็ออกใบสั่งไง
ฮะ ผมไม่ออกไงผมให้คุณออกไง
เดี๋ยวผมจะเอาระเบียบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดให้ดู
ไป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  ต่างคนต่างหากินไปแฟนกับคุณทำงานไปคุณไป
เนี่ยเจ้าหน้าที่สองคนเลยเนี่ยต้องมาอยู่กับคุณเนี่ยเขาได้ทำงานไหม
เดี๋ยวผมจะอ่าน ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ได้ไปทำงานไหม
ไปทำงานไปทำงาน ไปทำงานไปทำงานไม่ต้องมาไปทำงาน เป็นของสภ.บางพลีน้อยครับ บางพลีน้อยบางพลีน้อย ดู ด่านอยู่นู่น ผมจอดรถอยู่นี่ นะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ แต่มาหาว่าผมประขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
อะไรไม่นานเว้ย